ผลบุญจากการที่คุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใคร จะทำให้คุณได้ทั้งหัวใจ แล้วก็จะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณยิ่งใหญ่นับตั้งแต่นี้ค่ะ โอ้นะ พลังบุญแต้มบุญ 24 ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าผลจากคุณงามความดีที่คุณสร้างมา นั่นก็คือการที่คุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครเลย มันจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆค่ะ การที่คุณไม่เรียกร้องอะไรจากใครเลย แต่มันจะทำให้คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ ผู้คนอยากจะให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งคุณไม่เรียกร้องอะไรจากใคร คุณยิ่งจะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา หากเป็นในเรื่องของการงานนะ หรือเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลย การที่คุณไม่ได้เรียกร้องอะไรจากใครเลย มันทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะให้โอกาสคุณนะคะ หรือว่าลูกค้าลูกหาอยากจะให้คุณนะคะ ยิ่งคุณให้คุณยิ่งได้นะ และถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องบอกเลย 24 ชั่วโมงเนี้ย การที่คุณไม่เรียกร้องอะไรจากใครเลย มันทำให้คุณยิ่งได้ใจเขานะ หากคุณโสดอยู่ คุณชอบใครบางคน แต่ก็ไม่เคยเรียกร้องหรือต้องการอะไรจากเขาเลยนะคะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะยิ่งได้ใจจากคุณนะยิ่งให้ใจคุณนะ คุณจะยิ่งได้ใจจากเขา เขาจะรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสที่จะสุขสมหวัง มีโอกาสว่าเขาจะให้ความสนใจในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น หรือเห็นคุณงามความดีของคุณในตรงนี้ แล้วรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในเสน่ห์ของคุณ หากคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ เป็นคนคุยก็ได้อะไรก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน การที่คุณไม่เรียกร้องอะไรจากใครเลยนะ ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลย เขาจะยิ่งอยากจะให้ใจคุณ เขาจะยิ่งอยากจะให้คุณนะ คุณอาจจะได้ใจเขาสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ เขาจะยิ่งรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะ เขาอาจจะให้ความชัดเจนของคุณกับคุณในเร็วๆวันนี้ หรือเผลอๆนะ ใน 24 ชั่วโมงนี้เขาอาจจะตัดสินใจเลือกคุณนะคะ หรือว่า มีความชัดเจนกับคุณ ให้ความชัดเจนกับคุณก็ได้ หรือถ้าเกิดว่า เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุยกันอยู่แล้วนะ เขาอาจจะ ให้เขาเรียกว่าให้ใจคุณอย่างเต็มที่เนี่ยหรือต้องเรียกได้ว่าเขาให้ความรักกับคุณอย่างเต็มที่แล้ว เลือกแล้วคือคุณอะไรทำนองเนี้ย เพราะนั้นใน 24 ชั่วโมงนี้คุณอาจจะได้รับรางวัลได้รับของขวัญได้รับหัวใจนะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะ จาก คนใกล้ตัวนะ หรือคนรอบตัวคุณนะ เพราะว่าการที่คุณไม่เรียกร้องอะไรจากใครเลยอ่ะมันทำให้คุณน่ะจะได้รับแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนอยากจะให้คุณ มีแต่คนอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เพราะคุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครเลยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น 24 ชั่วโมงนี้พลังบุญแต้มบุญของคุณจากการที่คุณไม่เรียกร้องอะไรจากใครเลย คุณจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆนะ จะมีแต่คนอยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณ จะมีแต่คนอยากจะให้ใจคุณ จะมีแต่คนอยากจะ มอบสิ่งดีๆ มอบรางวัล มอบของขวัญนะ มอบหัวใจนะ มอบ ความสดใสนะคะ เข้าสู่ชีวิตของคุณนั่นเองนะ เพราะนั้นยินดีด้วยเลย 24 ชั่วโมงนี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอน ทั้งในเรื่องของโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจนะคะ การ มอบของขวัญมอบรางวัลนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของหัวใจที่เขาจะมอบให้ คนที่น่ารัก และสดใสเขาจะมอบหัวใจให้กับคุณแค่เพียงคนเดียวนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าหากความสัมพันธ์มันมีศัตรูมันมีคู่แข่ง ก็ต้องบอกเลยการที่คุณไม่เรียกร้องอะไรจากใครเลย มันจะทำให้คุณได้ใจเขา แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณเต็มหัวใจ นะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ